Atención. Mete el centro. Cabecea, puede ser. Gol, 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 gol. Para los que recién prenden la tele, este encuentro ya se está jugando. Tienen en gol, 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 gol. Ahí va el disparo. Brahim Díaz distribuye por el costado derecho. Brillante recurso para avanzar. Allí va, le da desde ahí. La cruza sobre el área. Allí va el cabezazo.
ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ขอแนะนำเลยเพจ Inback Thailand เติมถูกเติมไวปลอดภัยทะลุมิติพิเศษไปกว่านั้นยังเติมได้ สอง ระบบ iOS และ Android ทางร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี ให้ส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์และราคายังถูกกว่าเติมเอง ใครสนใจทักเพจหรือลิงก์ได้เลยนะครับ อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องอาทิตย์นะครับ สวัสดีครับทุกคนครับมาคลิปนี้กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วกับช่อง อาร์ ที สองหนึ่งนะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเลยนะใครที่เข้ารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับทุกคนครับมาคลิปนี้ก็จะพามารีวิวนักเตะพร้อมอัพเวลตันนะ epic ซุมเฟ่ <laughs> อย่ามองข้ามเลยนะนี่ โดนาโดนี่นะโอ้โหถือว่าสุดจัดมากๆเลยค่าพลังอาจจะไม่เยอะนะตันแค่เก้าสิบเจ็ดเท่านั้นทุกคนอย่ามองข้ามนะโอ้โหหรือว่า เป็นนิวแบ็คแฮมก็ได้นะครับในการเปิดบอลความคล่องตัวนะครับจะโดดเด่นกว่าแบ็คแฮมก็เรื่องความคล่องตัวแล้วก็มีสปีดต้นที่ดีแล้วก็ความเร็วที่ จะจ้านกว่าแบ็คแฮมอย่างแน่นอนนะครับโอ้โหถือว่า แจ่มมากๆเลยนะครับก็มาดูวิธีการอัพค่าพลังข้างในกันว่าจะเป็นยังไงกดเข้าไปเลยปั๊บก็นำทาง auto ไปก่อนครับนี่นำทาง auto ไปเลยอบเก้าสิบสี่จะแบบนี้เลย สี่ สี่ สิบสอง เก้า แปด หนึ่งนะ แบบนี้นะครับก็มาดูค่าพลังข้างในกัน ว่าจะมีอะไรลดหรือว่าเพิ่มได้บ้าง dribbling เก้าสิบสี่ ball control แปดสิบเก้าโอ้โหก็ถือว่าโดดเด่นเลยนะสำหรับ dribbling อือหือ ลูกโค้งแปดสิบสี่อาจจะไม่ถึงเก้าสิบแต่ว่าแจ่มสปีดต้นเก้าสิบ balance การทรงตัวนะครับแค่เจ็ดสิบเจ็ด stamina แปดสิบสามเราจะทำให้ balance การทรงตัวที่ดีกว่านี้แล้วก็เพิ่มสปีดต้นเข้าไปนะก็จะเอาออกเลยครับนี่จำการกระโดดมีหนึ่งเอาออกไปเลยนะ แล้วก็เราจะมาลด dribbling นะลง จากเก้าสิบสี่นะให้เหลืออยู่สักเก้าสิบเอ็ดนะให้เหลือเก้าแบบนี้ สลับ dribbling นะครับ เราก็จะมาเพิ่มการ ส่งบอลยาวนะครับ ให้จากเจ็ดสิบเก้าให้มันเป็น สีเขียวนะให้สักแปดสิบ แล้วก็จะมาเพิ่ม สปีดต้นแล้วก็ balance นะ Passing นะครับ จากนี่สี่ให้เป็น ห้า การ low pass ส่งบอลยาวจะได้มา แปดสิบ เขียวเข้มนะขออภัยครับเป็นเขียวนะ กลางๆ ก็ถือว่าเพิ่มมา หนึ่ง ก็ถือว่าโอเคนะครับ เราก็จะมาเพิ่ม balance การทรงตัวนะ ให้ balance การทรงตัวแล้วก็ speed ต้น ให้ได้แจ่มกว่านี้นะครับ นี่ครับเพิ่มเข้าไปเลย เป็น เก้าสิบเอ็ด แล้วครับ เป็น เก้าสิบสอง เหลืออยู่สอง point แล้วก็จะลด speed แล้วก็ Hacking Power ลงสักหนึ่งนะครับ อ่ะจะเหลือ ให้มันเหลือสัก เจ็ด นะครับ จาก แปด นะ สลับ speed นะครับ แล้วก็ Hacking Power อาจจะไม่ได้ลดเยอะนะ นี่จาก แปดสิบสาม เหลือ แปดสิบสอง ก็จะมาเพิ่มนี่ balance การทรงตัวให้เป็น แปดสิบ แบบนี้ speed ต้น แปดสิบสาม แจมๆ โอ้โห นี่ครับ จะแจมไปไหนครับ balance การทรงตัวเพิ่ม speed ต้นเพิ่ม มีความคล่องตัว เปิดบอลแม่นๆ โค้งๆเข้าไป โอ้โห น่าจะแจ่ม มากๆเลยนะครับ นี่เป็นร่างนี้ ก็มีแค่ร่างเดียวเท่านั้นนะครับ นี่เป็นร่างเพิ่งเข้ามาเพิ่งสองเดือนก่อนนะสำหรับโดนาโดนี่ตัวนี้เป็นตัวที่เด็ดอีกหนึ่งตัวนะ จากลีกอิตาลีนี่ overall เก้าสิบสี่ จะได้แบบนี้ สี่ ห้า เก้า สิบสอง เจ็ด นะ โอ้โหแจ่มๆก็แบบนี้ไปเลยจะเหลืออยู่หนึ่ง point นะครับ จะมาอัพทีมสไตล์ผมก็จะใช้เป็นเอาไว้หนึ่ง point นี่เป็น เก้าสิบเก้า ไปเลย นี่จำๆใครอยากอัพตามสามารถอัพตามได้เลยนะครับ มาจับลงทีม overall เก้าสิบสี่ ลงเป็นแล้ว เก้าสิบเจ็ด นะ มาดูค่าพลังข้างในกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับโดนาโดนี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม อายุ สามสิบ ถนัดเท้าขวา ห้า ดาวนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าอายุค่อนข้างจะ peak ๆแล้วนะสำหรับ สามสิบ แล้ว แจ่มๆเลยนะครับนี่ เอ ซี มิลาน Epic นะ แล้วก็มาดูตำแหน่งที่ถนัดกันมีตั้งแต่ แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เล่นกองกลางตัวรุกได้ด้วยนะ เอ เอ็ม เอฟ นะครับ โอ้โห ที่ว่าเกมรุกได้หลายตำแหน่งมากๆเลย สำหรับเป็นกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ ก็ได้นะ แต่ว่าค่าพลังจะลดลงนิดหน่อย ทีมสไตล์ก็ให้มา เก้าสิบ ทุกทีมเป็นสไตล์แล้วสำหรับค่าพลังเกมรุกก็ถือว่าโอเค แปดสิบเอ็ด ball control แปดสิบหก dribbling เก้าสิบเอ็ด นะ ยัง เก้าสิบ ต้นๆ เขียวเข้มๆ ยังสวยอยู่นะค่าพลัง Tight Possession นะ อยู่ที่ แปดสิบสอง การ low pass เจ็ดสิบเจ็ด การเปิดบอลยาว แปดสิบ นะ เราก็เพิ่มมาให้เป็น แปดสิบ ก็ถือว่าค่อนข้างจะเปิดบอล ให้แม่นยำขึ้นนะ Finishing การจบสกอร์ไม่โดดเด่นอยู่แล้วนะ เจ็ดสิบสาม ลูกโหม่ง heading ก็ไม่จุดเด่น ลูกโค้งนะ แปดสิบสี่ นะครับ โอ้โห ก็ถือว่าค่อนข้างจะอยู่ในระดับกลางๆ ขั้นไปหาดีเลยนะ มีเด่นอีกก็จะเป็น speed แปดสิบสอง speed ต้น แปดสิบสาม Making Power แปดสิบสาม นะ โอ้โห speed ต้นนะครับแจ่มมากๆเลยเพิ่มมาเป็น เก้าสิบสาม จำการกระโดด เจ็ดสิบสอง นะ อาจจะไม่ได้โดดเด่นเรื่องการกระโดดนะครับสลับร่างนี้แล้วก็ balance การทรงตัว แปดสิบ stamina แปดสิบสอง นะครับ โอ้โหก็ถือว่า แจ่มๆเลยนะ เพิ่ม balance การทรงตัวมาให้ดี ฟอร์มก็ very high นะ โอ้โหแจ่มมากๆเลยนะสลับฟอร์มก็ดี มาดู skill กันนะ ว่า skill จะครบเครื่องเท่าไหร่ มี skill double touch นะ โอ้โห มีโชว์คน turn มี skill การเปิดบอลด้วย pass บอลด้วย โอ้โห skill double touch สายคล่องตัวแบบนี้แจ่มๆก็สามารถเพิ่ม skill ได้นะครับสำหรับร่างนี้นะ ก็จะพามาดูไฮไลท์การเล่นกันว่าเป็นยังไงจับลง rank นะครับ สำหรับโดนาโดนี่ร่างนี้นะครับ ก็เป็นร่างเดียวในเกม eFootball นะครับ เป็นร่าง Epic นะเพิ่งเข้ามาเพิ่ง สอง เดือนก่อน ก็ถือว่าเป็นร่างพิเศษ แต่ว่าค่าพลังอาจจะไม่ได้เยอะมากนะ ให้มา เก้าสิบเจ็ด เท่านั้น แต่ว่า แจ่มมากๆ ผมก็สุ่มได้ฟรีนะ จากกิจกรรม ก็ถือว่าตอนแรกจะไม่ อัพหรือว่าไม่เล่นแล้ว โอ้โห พอลองอัพเล่น ใครเป็นที่สายเปิดโหม่งนะ ห้ามพลาดเลยตัวนี้ เปิดโหม่งแจ่มมากๆเลยนะครับ โอ้โห ผมใช้นี่เปิดโค้ง โอ้โห แจ่มมากๆ คล้ายๆแบ็คแฮมเลยนะ แต่ว่าจะมีความคล่องตัวแล้วก็มี speed ต้นความเร็วที่จะจ้านกว่านะครับสำหรับโรนัลโดนี่สำหรับร่างนี้ โอ้โห ใครเป็นสายเปิดโหม่งก็ห้ามพลาด อย่าน้อยใจไปนะ ค่าพลังให้มา เก้าสิบเจ็ด โอ้โห แต่ว่าแจ่มสุดๆเลยนะครับ ผมลองเล่นแล้ว โอ้โห แจ่มมากๆ แต่ว่าถ้าเลี้ยงไปตัดยิงเองแบบนี้ค่อนข้างจะเป็นจุดด้อยมากๆเลยนะ มีจุดเด่นก็มีความเร็วความคล่องตัวการเปิดบอลที่แม่นยำนะครับ ดูครับจังหวะนี้ ลากมาแล้วก็เปิดให้ สลาตันพระเจ้ามงเข้าไปสุดสวยเลยครับ โอ้โห นี่นะครับ ใครเปิดได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปเลยนะครับ โอ้โห เอามาอัพเล่นสายเปิดมง full epic กันสวยๆเลยนะ โอ้โห ไม่ผิดหวังแน่นอนใครที่เป็นสายเปิดมงดูครับ โอ้โห โยกนี้สวยๆแบบนี้ อือหือ epic แจ่มๆ นี่ครับ โอ้โห ได้หลาย ท่าหลายๆนะครับ เหมือน skill จะไม่ติดแต่ว่าติดง่ายมากๆ ดูครับ โอ้โห อย่าให้ได้เปิดนะ ถ้าได้เปิดแจ่มสุดๆนะครับ ใครที่เปิดได้อัพเล่นเลย ไม่เสียใจไม่ผิดหวังแน่นอน ดูครับ <laughs> ดูจังหวะการยิงนะ อือหือ ก็ทำได้ดีหลายๆอย่างเลยนะ สวยๆนะครับ อือหือเพียงอย่างเดียวนะครับ มี ร่างเดียวเท่านั้นนะ เป็นร่างพิเศษร่าง epic ซะด้วยนะ ก็ถือว่าดูครับ โอ้โห double touch โยกหนีมานะ สองสาม อื้อหือจะจำไปไหนเนี่ย โอ้โหนะ ห้ามพลาดเลยนะครับ ใครที่เปิดได้นะ อัพเล่นกัน สวยๆเลยนะครับสำหรับ โดนาโดนี่นะครับ หรือว่าโดปิโตนะแจ่มๆกันเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับคลิปรีวิวนักเตะพร้อมอัพเวลตันการ์ด epic นะ คลิปนี้ทุกคนนะครับคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
Pegó en el travesaño. Rechaza el balón para salir de la